วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Lucky Neko นะคุณผู้ชม เกมแมวนรกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเกมนี้โอ้โหแตกมาหลายรอบแล้วครับ มาวันนี้ขอลองมาย้ำอีกสักรอบนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผม ก็คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผมมา วันนี้ผมเอางบมา สี่พันหกร้อย นะคุณผู้ชม ลองซื้อเบ็ดน้อยๆไปเลยนะวันนี้ เอางบมาแค่ สี่พัน นะครับ ก็อยู่ใน BetFlix เก้าหกเก้านะครับวันนี้ มา ซื้อ bet เท่าไหร่ดี สี่สิบดีกว่า มา สามพัน นะครับไม้นี้ ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะคุณผู้ชมลุยเลย โอ้โหมาสามตัว โอ้โห มาห้าตัวคุณผู้ชม มา ก็เรื่อยๆนะวันนี้ ไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่งอะไรนะ ลองดูนะลองซื้อสักไม้ถ้าไม่รอดนี่ผมเลิกเลยนะ โอ้โหแมวมันก็จะเพิ่มตัวคูณนะเกมนี้ ไปครับเหลืออีกสิบรอบโอ้ยแมวมา <coughs> ลุยต่อเลยโอ้ยซูชิมาครับผมโอ้ยเด้งไปสิบคูณสิบคุณผู้ชมโอ้ยสามร้อยหกสิบมา มาเรื่อยๆเพื่อน เหลืออีกเจ็ดรอบนะครับ โหแมวมาอีกสองตัวโอ้โหคูณสิบสี่ มามึงมา เออเด้งไหมเพื่อน เด้งไปดิอุ้ยอะไรครับเนี่ยบวกสิบรอบเหรอโอ้โหมาสี่ตัวเฉยเลยว่ะ เฮ้ย โหรู้เรื่องไหมรอบนี้ กะจะเล่นขำๆมะเนี่ย แม่งมาอย่างนี้โหพอได้ลุ้นหน่อยคุณผู้ชม ยาวๆเลยคูณยี่สิบเออมาได้แมวมาด้วย คูณยี่สิบสองโอ้โห ยังไม่จบมายาวๆเลยคุณผู้ชม ยังไงวะ จะแจกก็แจกเลยนะไอแมวนรก มับเขาให้คูณยี่สิบหก เก็บตัวคูณมาก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าสักตัวนะรู้เรื่อง มา คูณยี่สิบแปดแล้วครับ โอ้โหแมวมาสองตัวคูณสามสิบสอง เออซูชิมาเขารู้ดอกนี้เท่าไหร่วะดูดิดูดิดูดิโอ้โหเจ็ดพันสามสี่สิบสี่อะไรครับเนี่ยมายังไม่จบโอ้โหพันเจ็ดคุณผู้ชม โอ้โหได้แมวมาอีกตัวหนึ่ง สามสิบแปดครับเนี่ยโอ้โหดอกนี้ เท่าไหร่วะเนี่ยจังหวะนี้บอกแล้วโอ้โหเกือบหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเอ้ยเก้าพันเจ็ดสิบสองดอกนี้คุณผู้ชม โอ้ซื้อมาสามพันนะเนี่ย ยังเหลืออีกเจ็ดรอบนะครับ มาซูชิมาเด้งมาเพื่อนโอ้โหพันแปด เด้งมาอีกโอ้โห รู้เรื่องครับดอกนี้มา รู้เรื่องรู้ราวเอ้าอีกตัวหนึ่งมาเปล่าเพื่อน จะลงก็ลงเลยโอ้โห นึกว่าแม่งจะมาเบิกสิบรอบ โอ้โหสองพันสามห้าสิบหกนะครับ มา ไปต่อนะเหลืออีกห้ารอบคุณผู้ชม ผมบอกแล้วจังหวะนี้ผมได้เลิกเลยคุณผู้ชมโอ้โห ก้อนโตมาอีกแล้ว เจอแมวนรกไปนี่ทีรู้เรื่องครับผม กะว่าจะขำๆแล้วรอบนี้แม่งมา free spin ซ้ำเฉยเลย โอ้โห คูณสี่สิบคุณผู้ชม ยังเหลืออีกสามรอบนะครับ เออ คูณสี่สิบ คูณ คูณไม่ดี โอ้โห พัน พันหกคุณผู้ชม รู้เรื่องครับผม ดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ย พันเจ็ดร้อยหกสิบ ยังเหลืออีกสองรอบนะครับ เออ เจมา เท่าไหร่ โอ้โห เก้าร้อยหกสิบ คูณสี่สิบ ดอกนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย เก้าร้อยหกสิบครับ โห ก้อนโตมาแล้วคุณผู้ชม โห นี่แค่เบ็ดสี่สิบนะเนี่ย มารอบสุดท้าย โห ซูชิมา ซูชิมา ได้แมวมาด้วย เอ้า ได้เคต่อ คูณสี่สิบสอง โอ้โห จบสวยจริง เอ้า ยังไม่จบอ่ะเนี่ย ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ โอ้โห จบแล้ว ได้เลิกของจริงคุณผู้ชมรอบนี้ พันแปด เอ้ย พันเก้าหกสิบแปด โห ดูดีทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ย ซื้อมาสามพัน โอ้โห พันแปดสี่สิบสอง คุณผู้ชม โอ้โห เจอแมวนรกรอบนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วกันครับ ผมไปก่อนแล้วกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ